ค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ ค่ะซึ่งในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานปลาตะเพียนแบบเต็มตัวในรูปแบบนี้นะคะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของ ที ดับเบิลยู ขนาด สิบสอง มิล หรือว่าเบอร์สอง ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นกากเพชรขาวในรูปแบบนี้ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหน หรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลยนะคะ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สิบเจ็ด นิ้ว จำนวน สอง เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นมาหนึ่งเส้นก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ หันแนวเส้นไปในรูปแบบนี้ แล้วก็หาจุดกึ่งกลาง จากนั้นนะคะ เราก็ตั้งในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นขึ้นในรูปแบบนี้เลยค่ะ โดยให้ตรงส่วนของปลายเส้นได้ระยะที่เท่ากันนะคะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปค่ะ เพื่อนๆใช้ปลายนิ้วชี้และนิ้วกลางฝั่งซ้าย สอดเข้าไปในห่วงในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของนิ้วโป้งและนิ้วนางก็จับตรงส่วนของมุมเส้นไว้ และต่อไปนะคะ ในส่วนของริบบิ้นจะมีแนวเส้นด้านหน้าและแนวเส้นด้านหลัง ให้เพื่อนๆจับในส่วนของแนวเส้นด้านหลังนะคะ วนเข้าขึ้นมาด้านบนในรูปแบบนี้ แล้วก็วนอีกครั้ง ม้วนลงไปให้ได้ตรงส่วนของปลายเส้นไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแบบนี้ จากนั้นค่ะ พยายามจับตรงส่วนของปลายเส้นนะคะ ค่อยๆดึงประคองจัดระยะตรงส่วนของปลายเส้นให้ได้ระยะที่เท่ากันค่ะ และเมื่อได้ตรงส่วนของปลายเส้นที่เท่ากันในรูปแบบนี้แล้ว สังเกตได้ว่าตรงส่วนของมุมตรงกลางตรงนี้จะมีทั้งหมดสองห่วง วิธีการนับนะคะ ห่วงทางด้านขวาคือห่วงที่หนึ่ง ห่วงทางด้านซ้ายคือห่วงที่สองค่ะ และต่อไปนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่สองมาเลยค่ะ แล้วก็โค้งให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้น สอดเส้นที่สองทางด้านขวานะคะ เข้าไปด้านในห่วงที่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็ดันขึ้นไปตรงกลาง และ คล้องเข้าไปในห่วงที่สอง แล้วก็ค่อยๆประคองดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ และต่อไปเพื่อนๆมองริบบิ้นคู่ทางด้านขวานะคะ จะมีเส้นด้านหน้าและเส้นด้านหลัง ต่อไปเพื่อนๆจับเส้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ โค้งมาทางด้านหน้าในรูปแบบนี้ แล้วข้ามห่วงที่หนึ่ง สอดเข้าไปตรงกลางด้านใต้ลอดผ่านเข้าไปตรงห่วงที่สอง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะมุมสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ และต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆ พลิกกลับด้านมาในรูปแบบนี้ จากนั้นตรงส่วนของเส้นด้านล่างที่ชี้ลงตรงนี้นะคะ เป็นเส้นทางด้านซ้ายให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ โดยให้มุมนะคะ มาคู่กับริบบิ้นคู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ จากนั้น เส้นต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบน ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งมาทางด้านหน้าฝั่งขวาแบบนี้ และข้ามเส้นนี้ค่ะ แล้วสอดเข้าไปด้านใต้เส้นตรงกลาง และบังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกนะคะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องดึงกระชากแรงนะคะ ดึงแค่พอน้ำหนักมือค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงกระชากแรงจะทำให้ตรงส่วนของตัวปลาของเราแบนดูไม่สวยนะคะ ดึงแค่พอประคองค่ะ และเมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เพื่อนๆจับเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเส้นนี้ โค้งขึ้นไปด้านบนให้ขนานกับแนวเส้นที่อยู่ตรงกลาง แบบนี้ค่ะ จากนั้นมือซ้ายประคองไว้ และเส้นที่อยู่ด้านบนสุดฝั่งซ้ายตรงนี้ ให้เพื่อนๆจับโค้งลงมาให้ขนานกับแนวเส้นด้านล่าง แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นสี่เส้นเรียงปลายเส้นไปทางด้านขวาแบบนี้ ต่อไปค่ะ เพื่อนๆจับเส้นสีเหลืองนะคะ เส้นที่สองนับจากด้านบนตรงนี้ค่ะ โค้งมาทางด้านซ้าย และประคองไว้ จับแนวเส้นให้ขนานกับมุมแบบนี้ แล้วเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดก็คือเส้นสีเหลืองเส้นยาวเส้นนี้ค่ะ เพื่อนๆโค้งขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วข้ามเส้นที่เราได้โค้งมาสอดเข้าไปด้านใต้เส้นตรงกลาง และดันปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ ค่อยๆดึงประคองเก็บมุมบนไปให้แนวเส้นริบบิ้นกระชับมากที่สุดเพื่อความสวยงามของตัวปลานะคะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน แล้วจากนั้นเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปาจะใส่เหรียญหนึ่งบาท แต่ว่าถ้าใส่เหรียญใหญ่สุดก็ได้ น่าจะได้อยู่ที่เหรียญห้าค่ะ เพื่อนๆเราก็สอดเข้าไปตรงกลาง ตรงส่วนของตัวปลามุมแรกเลยแบบนี้นะคะ ดันเข้าไปทางด้านซ้ายเพียงแค่เบามือ จากนั้นก็ดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ และเมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อนๆจับตรงส่วนของปลายเส้นนะคะ ที่เป็นเส้นที่ชี้ด้านบนตรงนี้ โค้งเข้าหาตัวในรูปแบบนี้ และจับแนวเส้นให้ขนานกันไว้ค่ะ จากนั้นเส้นที่ชี้ไปทางด้านขวาค่ะ เพื่อนๆโค้งขึ้นไปด้านบน แล้วข้ามเส้นที่เราได้เพิ่งได้โค้งมาตรงนี้ และสอดเข้าไปด้านใต้ริบบิ้นเส้นตรงกลาง แล้วก็บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ และจากนั้นตรงส่วนของปลายเส้นที่เหลือยาวอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆตัดออกแล้วเพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ เราจะนำมาประกอบตรงส่วนของหางของเขา โดยขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดตรงส่วนของคลีบและกระโดงค่ะ ลักษณะการตัดนะคะ เพื่อนๆจะตัดเป็นแนวเส้นตรง หรือว่าเฉียงในรูปแบบนี้แบบของปาก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบกันเลยค่ะ แล้วก็ระยะในการตัดก็ตัดเอาตามที่เหมาะสมเลยนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มจากมุมไหนก่อนตรงนี้ก็ตามถนัดกันเลยค่ะและอีกหนึ่งฝั่งก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ตัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะและเมื่อตัดในส่วนของคลีบและกระโดงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และต่อไปค่ะ เพื่อนๆเลือกในส่วนของริบบิ้นที่เหลือยาวที่สุดมาสองเส้น จากนั้นนะคะ ถ้าปลายตรงนี้แหลมจนเกินไป เพื่อนๆก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมโค้งเว้าเพียงเล็กน้อยค่ะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดปลายหาง วิธีการสอดค่ะ เพื่อนๆสอดเข้าไปตรงส่วนของเอ่อแนวเส้นฝั่งขวานะคะ เป็นการสอดเข้าไปด้านใต้ค่ะ จากนั้นนะคะ ปลายเส้นก็จะโผล่ชี้ลงด้านล่าง เพื่อนๆก็สอดปลายนะคะ เข้าไปในท้องปลาเลย การทำในรูปแบบนี้จะทำให้ในส่วนของหางของเขาไม่หลุดค่ะ และอีกหนึ่งวิธี ถ้าเพื่อนๆกลัวหางจะหลุดนะคะ เพื่อนๆก็นำกระดาษกาวสองหน้าแบบบางนะคะ มาติดเข้าไปด้านใต้ท้อง แล้วก็ค่อยสอดปลายเส้นเข้าไปแบบนี้ก็จะทำให้ในส่วนของหางของเขาแน่นกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จหนึ่งฝั่งค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะก็นำเส้นที่สองนะคะ มาสอดในรูปแบบเดิมค่ะ สอดเข้าไปตรงส่วนของมุมฝั่งขวามุมเดิมเลยค่ะ แล้วก็ดันเข้าไปได้ใต้ท้องปลาเหมือนกันนะคะ ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ตัดตรงส่วนของปลายหางออกได้เลย จัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการ เพื่อนๆจะใช้ฝั่งไหนเป็นฝั่งโชว์ก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เลือกฝั่งที่สวยที่สุดค่ะ ค่ะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของปลาตะเพียนแบบเต็มตัวในรูปแบบนี้ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ